สวัสดีนะคะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ นี่ค่ะ แม่บุญถิ่นก็ไปหาหน่อไม้นะคะ วันนี้ไปหาหน่อไม้มา ต้มจิ้มน้ำพริกนะคะค่ะ หน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะคะ หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ชนิดนี้นะคะ มันจะมีหนามนะคะ มีหนามค่ะ ก็หายากอยู่นะคะ เพราะว่าต้องใช้ผานะคะ ถางเข้าไปในกอมันก่อน เพราะว่า หน่อไม้ชนิดนี้มีหนามนะคะค่ะไม่เหมือนชนิดอื่น เราจะเอามาต้มจิ้มน้ำพริก มันจะหวานมากเลยนะคะ ถ้าหน่อขาวๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ หน่อไม้นะคะ วันนี้ยังไม่ได้ออกบ้านลุงเลย เพราะว่าไปพัฒนาค่ะ ไปพัฒนา ค่ะ วันนี้เขา ขอแรงขอแรงชาวบ้านนะคะ ไปพัฒนา ที่ลำน้ำห้วยบางซานะคะ สะพานมันชุดค่ะ พอสะพานชุดก็เลยพากัน ไปพัฒนานะคะ ไปพัฒนาก็เลยลงไปหาหน่อไม้นะคะ ลงไปหาหน่อไม้ค่ะ มา ว่าจะต้มนะคะ ว่าจะต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ หน่อไม้ค่ะ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะคะ หน่อไม้ชนิดนี้ มันจะออกหวานๆนะคะ ถ้ามันขาวแบบนี้ก็จะหวานนะคะ เอามาทำอะไรก็ได้นะคะ แกงก็ได้ หมกก็ได้นะคะ ค่ะ ผัดทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ หน่อไม้ มันจะหวานมากนะคะ หน่อไม้ชนิดนี้ค่ะ อร่อยค่ะ วันนี้แม่บุญถิ่นนะคะ ไม่ ไม่ได้ไป ค่ะ ไม่ได้ไป เพราะว่าเขาแผ่พัฒนานะคะ แผ่พัฒนาไปทำโคสะพานนะคะ วันนี้ ค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ออกไปบ้านลุงนะคะ ค่ะ ก็เลยลงไปหาหน่อไม้นะคะ ไปหาหน่อไม้ ก็ได้เยอะนี่นะคะ หน่อไม้ มีแต่หน่ออ้วนๆนะคะ ค่ะ มีแต่หน่ออ้วนๆนี่ค่ะ หน่ออ้วนๆขาวๆนะคะ หน่อไม้ค่ะ มาต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ ค่ะ มันก็จะอร่อยมาก แกงก็ได้นะคะ แกงใส่ผักชะอมนะคะ ชนิดนี้จะอร่อยค่ะ วัน ตอนมันออกที่ที่แรกนะคะ ก็ไปหา มาแกงที่บ้าน ค่ะ บ้านสาวปานนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ออกไปเลยนะคะ ว่าจะออกไปแกง ไม่รู้ว่าเขาจะแกงด้วยหรือเปล่านะคะ ค่ะ แม่บุญถิ่นก็หามาแล้วนะคะ หน่อไม้หน่อมีแต่หน่อขาวๆนะคะ หน่อขาวๆแบบนี้มันจะหวานนะคะ มันจะไม่ขมค่ะ ค่ะ แกงนิดเดียวมันก็จะสุกนะคะ เพราะว่า ถ้าเราขุดเอาที่ใต้ดินมันก็จะหวานนะคะ มันก็จะอ่อนมากเลยนะคะ หน่อไม้ชนิดนี้นะคะ หน่อไม้ไผ่ป่านะคะ แต่มีหนามมากเลยค่ะ มีหนามต้องได้ใช้ผานะคะ ถางเข้าไป ถึงจะขุดได้ค่ะ ไม่เหมือนหน่อไม้ไผ่กิมซุงไผ่ ไผ่มันมีหลายอย่างนะคะไผ่ ค่ะชนิดนี้มีหนามแต่อย่างอื่นไม่มีนะคะอย่างอื่นไม่มีก็จะหาง่ายค่ะ แต่อันนี้มันอยู่ที่ดิน ต้องขุดลงไปลึกๆนะคะถึงจะได้หน่อไม้แบบนี้ค่ะ ค่ะมันไม่ได้อยู่มันอยู่ที่ใต้ดินนะคะอยู่ที่ใต้ดินค่ะ ก็หายากมากเลยนะคะแต่ตอนนี้ออกเยอะแล้วค่ะ ออกเยอะแล้วค่ะก็เลยหาได้ง่ายหน่อย ค่ะก็ต้องได้ขุดลงไปนะคะขุดลงไป มันอยู่ที่ใต้ดินนะคะหน่อไม้ชนิดนี้ค่ะ ถ้าเราเอาแบบนี้นะคะ ลงไปมันจะค่ะอยู่ในใต้ดินนะคะ ค่ะมันจะออกหวานๆนะคะก็ขมบ้างค่ะ แต่ก็หวานค่ะ มาต้มจิ้มน้ำพริกกะปินะคะค่ะ หน่อหนึ่งนะคะ กินไม่หมดนะคะหน่อหนึ่งนี่ค่ะมันใหญ่นะคะหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ค่ะมันจะอร่อยนะคะนี่ค่ะ หน่อหนึ่งก็เท่า ค่ะ หน่อใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าหน่อเล็กๆนี่นะคะถ้าหน่อเล็กๆก็จะต้มมันก็จะ ไม่ขมนะคะ ค่ะแม่บุญถิ่นก็จะเอาไปต้มนะคะต้มจิ้มน้ำพริกนะคะเพราะว่าไม่ได้ ชวนเพื่อนมาแกงนะคะวันนี้ไม่ได้ออกไปแกงที่บ้านสาวปานนะคะวันนั้นออกมาแกงที่บ้านสาวปานก็พากันกินหลายคนนะคะ ค่ะอร่อยนะคะแกงใส่ผักสะอมนะคะ หน่อไม้ชนิดนี้เราก็จะฝานฝานฝานนะคะ ฝานเป็นค่ะชิ้นบางๆนะคะมันจะได้ ไม่ขมนะคะ ค่ะแต่ถ้าขาวๆแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่ขมนะคะค่ะ กินหลายๆคนนะคะ แซ่บมากเลยนะคะวันนั้นเอาไปแกงที่บ้านสาวปานนะคะ ค่ะกับย่าหนิงนะคะ ย่าหนิงแม่ดาแล้วก็สาวปานแล้วก็แม่บุญถิ่นนะคะก็ไปแกง ที่บ้านสาวปานโอ้วันนั้นอร่อยมากเลยนะคะ ใส่ตั้งหลายอย่างนะคะแกงหน่อไม้ค่ะ อาหารอีสานนะคะเป็นอาหารป่านะคะ ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเคยนะคะแม่บุญถิ่นก็ไปขุดมาแล้วนะคะว่าจะต้มนะคะวันนี้ว่าจะต้มนะคะมีหน่อน้อยๆเล็กๆนี่ค่ะ มันก็จะอร่อยนะคะ ค่ะจิ้มน้ำพริกนะคะ แต่ทำได้หลายอย่างอยู่นะคะหน่อไม้ทำเอามาหมกแล้วก็เอามา ผัดก็ได้นะคะผัดใส่ไข่ก็อร่อยค่ะค่ะ วันนี้ก็จะต้มนะคะจะไม่ผัดนะคะเพราะว่า แกงก็หลายครั้งแล้วนะคะแกงก็หลายครั้งแล้วค่ะก็เลยจะต้ม จิ้มน้ำพริกนะคะมันจะได้กินหลายวันนะคะ หน่อเดียวนี้ก็กินไม่หมดนะคะเพราะว่าครอบครัวเล็กๆเราจะกินไม่หมดนะคะ ค่ะก็จะ แบ่งออกไป ชวนเพื่อนกินที่บ้านกกอกนะคะเพราะว่า แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ต้มเลยนะคะ ค่ะ เพิ่งหามาค่ะ เพิ่งหามาก็ต้องไปกินส้มตำกับเพื่อนก่อนนะคะ ค่ะ ไปกินส้มตำสังสรรค์กับเพื่อนๆก่อนค่ะ ก็จะได้ค่ะ กินข้าวเที่ยงอร่อยมากเลยนะคะ กินหลายๆคนค่ะ ค่ะ ดีนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากจะกินแกงหน่อไม้ก็ทักทายเข้ามานะคะ ที่ช่องแม่บุญถิ่นนะคะ แม่บุญถิ่นก็จะไปหามาแกงนะคะ ค่ะ ค่ะ เข้ามาแกงแล้วก็กินกันหลายคนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หน่อไม้ชนิดนี้ไม่ขมนะคะ แต่มีหนามนะคะ หายากค่ะ หายากกว่าชนิดอื่นนะคะ ค่ะ หน่อไม้ชนิดอื่นนะคะ ไม่มีหนามนะคะ แต่ชนิดนี้หนามเยอะมากเลยนะคะ ต้องได้ถางเข้าไปค่ะ ถึงจะขุดได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ใต้ดินนะคะ แต่ที่ขึ้นมาก็มีนะคะ แต่ถ้ามันออกเขียวๆแล้วก็จะขมนะคะ จะขมค่ะ ทำ ถ้ามันเขียวๆแล้วเราก็จะเอามาทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะคะ ค่ะ เก็บไว้กินได้เป็นปีนะคะ หน่อไม้ชนิดนี้ค่ะ ถ้ามันเหี่ยวนะคะ ถ้ามันเหี่ยวเขียวๆแล้วก็ทำหน่อไม้ดองนะคะ ทำหน่อไม้ดอง ค่ะ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนะคะ บ้านเราเรียกค่ะ เอามาทำแล้วก็ เอาไว้แกงใส่ปลาใส่อะไรนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ หน่อไม้ ค่ะ เราจะเอามาทำหน่อไม้ส้มนะคะ แต่ถ้าขาวๆแบบนี้เราก็จะแกงนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ